ต่อไปนี้การหุงข้าวจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป มีแค่ข้าวกับกล่องใส่อาหารที่ทนความร้อนเพียงเท่านั้น วันนี้เลยจะมาบอกเคล็ดลับในการหุงข้าวง่ายๆด้วยไมโครเวฟ ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ ข้าวที่เราใช้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ ปริมาณข้าวก็กะกะเอาไม่ต้องตวงไม่ต้องชั่ง แต่อย่าลืมเผื่อพื้นที่สำหรับใส่น้ำไว้ด้วยนะ นำข้าวที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาเติมน้ำลงไป โดยเราจะใช้นิ้วในการวัดระดับของน้ำ ให้ปลายนิ้วแตะด้านบนของข้าว โดยให้ระดับน้ำเหนือขึ้นมาหนึ่งข้อครึ่งของนิ้วมือ แต่ถ้าใครชอบข้าวนิ่มมากให้จับไปเลยค่ะสองข้อนิ้วมือ ขั้นตอนต่อไปนำข้าวที่เติมน้ำเรียบร้อยแล้วเข้าไมโครเวฟ โดยไม่ต้องปิดฝา ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที พอครบระยะเวลา สิบห้า นาทีแล้ว ให้นำข้าวออกมาปิดฝา และนำกลับเข้าไปในไมโครเวฟใหม่อีกหนึ่งรอบ โดยในขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที พอครบเวลาแล้วนำข้าวออกมาพักไว้ข้างนอก โดยที่ยังปิดฝาอยู่นะ ปล่อยทิ้งไว้สักห้านาทีให้ข้าวได้ระอุก่อน จากนั้นเปิดฝาดู ข้าวที่ได้ออกมาหน้าตาก็จะน่ากินประมาณนี้เลยค่ะ บ้านเราชอบออกเดินทางท่องเที่ยว และส่วนมากก็จะไปหลายวัน ทำให้คิดถึงอาหารไทยมากๆ เราเลยต้องหาวิธีการในการหุงข้าวด้วยไมโครเวฟ เพราะแต่ละโรงแรมที่เราไปจะมีไมโครเวฟให้อยู่แล้ว ลองไปทำตามกันดูนะคะ รับรองวิธีการหุงข้าวด้วยวิธีนี้ จะได้ข้าวออกมาที่นุ่มเหมือนหุงข้าวในหม้อหุงข้าวปกติเลยค่ะ